เกษตรกรในหมู่บ้านอมพายได้รับความช่วยเหลือจากโครงการหลวงคือโครงการหลวงจะส่งเจ้าหน้าที่มาช่วยตรวจสอบแปลงทุกๆ สองถึงสาม วันเพื่อให้ได้สินค้าทางการเกษตรที่มีคุณภาพรายได้หลักของเกษตรกรบ้านอมพายจึงมาจากการเพาะปลูกผักเพื่อส่งให้แก่โครงการหลวงโดยรายได้นี้จะเข้าผ่านทางสหกรณ์การเกษตรครับ ข้อดีคือการปลูกผักในโรงเรือนสามารถลดปัญหาแมลงและสามารถควบคุมปริมาณน้ำที่ใช้ได้ประกอบลักษณะภูมิอากาศของบ้านอมพายที่มีอากาศที่เย็นตลอดทั้งปีจึงทำให้ผักที่ปลูกมีคุณภาพตรงกับความต้องการของโครงการหลวงรวมทั้งการดูแลผักต่างๆก็สามารถทำได้โดยง่ายครับ ผักที่โครงการหลวงรับซื้อจากเกษตรกรจะต้องเป็นผักที่มีคุณภาพตามมาตรฐานของโครงการหลวงรวมทั้งปริมาณของผักขอให้ต้องขึ้นอยู่กับปริมาณที่โครงการหลวงต้องการและปริมาณโรงเรือนของเกษตรกรด้วยดังนั้นข้อจำกัดคือทางโครงการหลวงจะเลือกเฟ้นแต่ผักที่มีคุณภาพเกรด เอ เท่านั้นทำให้ผักที่มีคุณภาพเกรด บี ซึ่งสามารถบริโภคได้อยู่ถูกคัดออกจากกระบวนการคัดสรรสินค้าซึ่งผักที่ถูกคัดออกนั้นมีจำนวนมากถึงร้อยละยี่สิบรวมทั้งอีกข้อจำกัดทางด้านปัญหาภัยธรรมชาติเช่นวาตภัยและอุทกภัยซึ่งล้วนส่งผลให้โรงเรือนที่ใช้ปลูกผักชำรุดและเสียหายส่งผลให้ผักไม่ได้คุณภาพตามที่โครงการหลวงต้องการและยังต้องเสียค่าใช้จ่ายในการทำโรงเรือนใหม่ราวๆ ห้าหมื่น บาทซึ่งทำให้เกษตรกรต้องหารายได้เพิ่มเพื่อสำรองเงินไว้ใช้ในยามฉุกเฉินด้วย เกษตรกรบ้านอมพายจึงเห็นว่าผักที่คัดคุณภาพได้เกรด บี นั้นยังสามารถจำหน่ายให้แก่ผู้ผู้บริโภคในช่องทางการขายปลีกอื่นๆได้อีก รวมทั้งเกษตรกรในหมู่บ้านส่วนใหญ่ต่างก็มีช่องทางการจำหน่ายอยู่บ้างแล้วซึ่งส่วนใหญ่เป็นผู้บริโภคในอำเภอแม่สะเรียงเป็นหลักการจัดจำหน่ายผักคุณภาพเกรด บี ในช่องทางการค้าปลีกดังกล่าว จึงสามารถช่วยเพิ่มรายได้ให้แก่เกษตรกรได้อีกช่องทางหนึ่งรวมทั้งเกษตรกรมีความต้องการที่จะพัฒนาบรรจุภัณฑ์เพื่อการจำหน่ายผักโรงเรือนโดยมุ่งหวังอยากได้บรรจุภัณฑ์ที่สามารถรักษาคุณภาพของสินค้าและดูมีความปลอดภัยเพื่อโน้มน้าวความต้องการของผู้บริโภคที่ต้องการบริโภคสินค้าทางการเกษตรที่มีความสดและสะอาดรวมทั้งการทำฉลากสินค้าให้ปรากฏบนบรรจุภัณฑ์เพื่อให้ข้อมูลที่ชัดเจนแก่ผู้บริโภคเพื่อสร้างความมั่นใจให้แก่ผู้บริโภคต่อไป